คุณสัมภาษณ์ผมเริ่มปุ๊บผมขึ้นไปข้างบนผมยังไม่รู้ว่าขับจัดสินผมจะติดปุ๊บหรือเปล่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเรือนจำใหญ่ใจกลางกรุงมีทั้งหมด8แดนเดิมเนี่ยแดนหนึ่งแดนที่ถือว่าเป็น V.I.P. แต่ในระยะหลังๆมีแดน8ทีนี้ ถ้าคุณถามผมลึกลงไปคุณต้องถามว่าการกินอยู่ข้างในเป็นยังไงมีว a เจริงหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นคำตอบให้คุณอยู่แล้วว่าเรื่องกินหรูอยู่สบายมันเป็นเรื่องเล็กเพราะอันนี้กินหรูและยังกลาเซ็กดังนั้นเรามาดูต้นเหเุว่าเพราะอะไรถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นคุณเทาอย่างที่ผมบอกว่าเป็นคุณที่ ีความแข็งแปรมหาศาลผมเรียกทําไมผมก็ไม่เรียกผู้หญิงไทยก็เพราะผู้หญิงไทยออกไปพูดได้เรียกผู้หญิงจีนอินอร์มาก็ไม่ต้องพูดอะไรถึงเวลาแล้วกันทีนี้ถามว่าคนในครุกเนี่ยมาลองเรียนคุณเชื่อว่าเป็นจริงหรือไม่ผมในฐานะที่อยู่ในครุกผมเชื่อว่าไม่จริง เหตุผลเพราะอะไรเพราะการร้องเรียนนั้นต้องมีลายลักษณ์อักษรต้องมีชื่อมีนามสกุลการส่งจดหมายออกจากคุกคุกฉบับต้องผ่านการเซ็นเซอร์ดังนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่นักโทษในคุกจะมาร้องเรียนโดยการเขียนจดหมายมีลายลักษณ์อักษรครั้นจะบอกญากให้เป็นปากอบอกการบอกด้วยปากเปลา่า รมลาชทันไม่เคยบังอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกว่าสายข่าวผมภายในคุกก็คือการแทงกันข้างหลัง,งมีกระบวนการเพื่อโยกย้ายโลกอันน้าเจา้าออกขวอ,อันหมายถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำคลองเปยทัานสถานหญิงกลางทัานสถานบำบัด ทั้งหมดนั้นอยู่ในคุกพาซ่าที่งานบงววานเดิมนั้นอำนาจนี้ตกอยู่ในพักเพื่อไทยก็ต้องมีที่จะมีแต่หลังนี้นนใน้ด้วยระยะเวลาที่สั้นก็มีการทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะถามว่าขนาดกล้าทำเอาผู้หญิงเข้าไปเนี่ยมันคงไม่ได้ทำในครั้งแรกแล้วจับได้มันทำกันมาจนเป็น นานเท่าไหร่แล้วดังนั้นแสดงให้เห็นในเรื่องนี้ผมจะขอกล่าวสั้นๆก่นอนที่จะขึ้นไปว่าเรามีรัฐที่เ,เหลือเรามีเรือนจำใหญ่ใจกลางคุมไม่ใช่อยู่ที่บ้านนอกพกนาะนเรื่อง VIP ที่บอกว่ากินหรูนอนสบายกลายเป็นเรื่องเล็กเพราะมีเล่าเห็นซีมี Y วมีผู้หญิงเข้าไปเสิร์ฟบริการถึงในทุกมันมีประเทศไหนทำกัน เรามีตำรวจที่มีการซื้อขายตำแหน่งมีคุณหญิงกำรรมารอที่เลข่ขายตำรวจด้วยการถึงขนาดจะต้องกู้เงินสวัสดิการตำรวจเพื่อซื้อขายตำแหน่งนอกจากนี้คุณธรรมของเรายังไปถึงการเมืองเราไม่เห็นนักการเมืองที่ไม่มีอุโรงการมีพลังดูดจ,จับมือหัวล่อต่อกซิกย้ายพักเหมือนย้ายเปลี่ยนรองเท้า เสร็จแล้วก็ภายหลังก็ามาทะเลาะกันใหม่เพื่อแย่งกันเป็นรัฐมนตรีรัฐบาลนอกจากนั้นแล้วเรายังมีน้ําท่วมซึ่งถามว่าท่วมใหม่ไหมไม่ใช่ที่เดิมเวลาเดิมแล้วถามว่ารัฐมีความป้องกันอะไรไหมเรามีฝ่ายค้านที่เอาคะแนนยกให้รัฐบาลเป็นเพื่ออยากจะไปแก้ไขกติก,กาแล้วไปเลือกตั้งเท่านั้น เรามีองค์กรอิสระที่ไม่ได้อิสระจริงเพราะเรามีมือไม่เห็นไปช่วยยกให้สอวยวกมือให้เป็นองค์กรอิสระแล้เวเรียกว่าตัวเองว่าองค์กรอิสระได้ยังไงก็ไม่รู้ดังนั้นเราเป็นรัฐที่ล้มเหลวจะไปเทียบกับรัฐเอกพัฒนาแล้วมันเทียบไม่ได้ <c oughs> อัสารรอแล้วนะเดี๋ยวผมก็อาจจะ ต้องไปที <Netz ank pedir als> <g dragging> ่คุกเหมือนกันนะก็ฝากว่าคุณโวยพรผมให้ขึ้นไปแล้วไม่โดนคุกนะถ้าลุมาโดนคุกคุณก็ถามผมได้อีกนะว่าผมต้องเดินทางไปเรียนจำพิเศษเนี่ยนะไม่ได้ V.I.P. แล้วเพราะตอนนี้ที่คุกอ่ะเขาเป็นสไตล์นี้ถ้ากินกล้วยแล้วบ่นว่ากล้วยเนี่ยดิบเกินไปสุนเกินไปทุกคนไม่ต้องกินกล้วย ถ้าดูทีวีแล้วทะเลาะกันว่าจะดูช่องไหนเขายกทีวีออกตอนนี้เนี่ยเรื่องผู้หญิงเนี่ยแหมมันมันสุดๆดนะถึงขนาดว่ามีผู้หญิงด้วยเนี่ยเดิมเนี่ยเราว่ากินข้าวหรูนี่ก็หนักแล้วและหลังๆนี่ถึงขนาดว่ามีเข้าไปเสิร์ฟถึงข้างในถิงจัดด้วยเซ็กเนี่ยการขัดแย้งทิ้มแทงกันข้างหลังผมขอเอาเต่านี้นะครับ ผมไม่อยากให้สารมาจะมีนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะติดคุกไหมถ้าติด,ดคุกก็ขึ้นรถตู้แต่ถ้าไม่ติดลงมาเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ต่อรอดรอบนีน้เปนไอรเ

ส,สนนขอขอขั้นได,ไ,ดได้ไหมคะ่อขึ้นไปได้ไหมได้ไหมคะโอ้โอดเป็นยงไง